วันนี้รายการเที่ยวแบบมีธรรมเชิญชวนมาเที่ยวสำนักแม่ชีบ้านไร่แม่ชีต้อย มาเที่ยวพระทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างศาลาคุมสมเด็จองค์ปฐม เชิญชวนเที่ยวชมสำนักแม่ต้อยได้เลยนะคะ เชิญค่ะ พุทธาภิเษกนะคะ รับพรด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
พบกันอีกครั้งกับหลวงพี่มะเหมี่ยว รายการเที่ยวแบบมีธรรม วันนี้เราไปพบกับน้องรักและน้องโอ ซึ่งจะได้พาท่านผู้ชมไปร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างศาลาคลุมสมเด็จองค์ปฐมที่สำนักแม่ชีบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ หลวงพี่มาถึงที่นี่คณะพระภิกษุสงฆ์และแม่ชีกำลังทำพิธีเตรียมถวายผ้าป่า และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และคณะแม่ชีที่มาร่วมประชุมกันในสถานที่แห่งนี้ เราเข้าไปร่วมพิธีกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ
เวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ
นี่ที่สถานปฏิบัติธรรมของสำนักแม่ชี บ้านไร่นะคะ เจ้าสำนักก็คือแม่ชีต้อยอะค่ะ วันนี้คุณแม่มีกิจกรรมอะไรในที่สำนักแม่ชีบ้านไร่คะ อันนี้คือแม่ชีต้อยนะคะ ที่สำนักแม่ชีบ้านไร่ค่ะ ชื่อชาติสกุลจริงเดี๋ยวเรียนถามแม่เขาเลยนะคะ
แม่ชีสวภา อรุณศิวกุล
ค่ะ มีงานอะไรคะวันนี้
อ๋อ จัดพระป่าขึ้น
เพื่อ
เพื่อ จะมาสร้าง ศาลาถวายสมเด็จองค์ปฐม
อ๋อค่ะ แล้วมี
แต่งบมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาเนาะมาช่วยกัน
ค่ะ
สร้างถวายสมเด็จองค์ปฐม
ค่ะ
เดิมทีเราสร้างพญานาคครอบท่าน แต่พญานาคหัวมันสั้นไปหน่อย คอมันสั้น
ค่ะ
ก็เลยบังแดดบังฝนไม่ได้ทีนี้ทำให้
ค่ะ
เวลาฝนตกแดดออก คือท่านเป็นปูนด้วย เรากลัวมันจะพังเร็วก่อนเวลาอันสมควร
มีมีคณะสงฆ์และแม่ชีมากี่กี่รูปเจ้าคะ
เอามีมีสงฆ์มาสามรูปด้วยกันวันนี้ แม่ชีก็ประมาณเก้าท่านด้วยกัน
ค่ะ แม่พามาด้วยไหมคะ มีการบวชเนกขัมมะด้วยหรือเปล่าคะ
เปล่า เพราะว่า ไม่สะดวก
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ธันวา ธันวาธันวาประมาณสักวันที่สิบถึงสิบห้าธันวา มาก็เชิญมา ร่วมบวชชีพราหมณ์กันห้าวัน
ในวันที่เท่าไหร่คะคุณแม่
วันที่สิบถึงสิบห้าธันวา
ค่ะปี
ตั้งไว้
ปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีนี้ปีนี้
สำนักอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
อ๋อ อยู่ที่บ้านไร่
ค่ะ
อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ใครมีเวลามีโอกาสก็เชิญ เนาะทุกท่านทุกรูปทุกนาม ก็อยู่หลังโรงพยาบาลบ้านไร่ อ่า
ไม่ไม่ไกลจากตลาดใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ไกลกิโลเดียว ขอยินดีผู้ที่ใฝ่ในการปฏิบัติธรรม หวังพบทางดับทุกข์ ก็ขอเชิญทุกๆท่านทุกรูปทุกนาม
ค่ะ น้องโอได้สนทนากับแม่ชีต้อยเจ้าสำนักแม่ชีบ้านไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าโหมดพิธีถวายผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาคุมแดดฝนให้สมเด็จองค์ปฐมกันเลยดีกว่าค่ะ
ตระภิญญานุภาเวนะจตุสัจจย
การทอดผ้าป่าให้นำผ้าป่าวางต่อหน้าภิกษุสงฆ์กล่าวถวายผ้าป่า พระสงฆ์รูปหนึ่งผู้ได้รับฉันทานุมัติจากหมู่สงฆ์ก็จะลุกขึ้นเดินถือตาลปัตรมาชักผ้าบังสุกุลที่องค์ผ้าป่าโดยกล่าวคำบริกรรมว่าอิมังปังสุกุระจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ ผืนนี้เป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของหวงแหนย่อมตกเป็นของข้าพเจ้า ต่อจากนั้นพระสงฆ์จึงสวดอนุโมทนาในผลบุญ เจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเป็นอันเสร็จพิธี สิ่งสำคัญที่สุดในการทอดผ้าป่าก็คือผู้ที่ถวายต้องตั้งใจหรือกล่าวคำอุทิศแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ต้องการผ้าบังสุกุลอย่างเดียวจึงจะได้ถือว่าเป็นการถวายผ้าป่า
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต
เสร็จพิธีทอดผ้าป่าก็ถึงเวลาอาหารกันแล้ว แต่สำหรับคลิปนี้เวลาหมดลงซะก่อน น้องโอบอกว่าจะพาไปชิมอาหารโรงทานผ้าป่าค่ะ เรามาติดตามรับชมกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้หลวงพี่มะเหมี่ยวต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สอง ค่ะ เจริญพรค่ะ
ทำข้าวเกรียบปากหม้อกับทำข้าวผัดกะเพรามา ถวายจ้า
Premium Beat dot com.